วันนี้ก็มาดู มิวเอ็กซ์ 1.9 บ้าง 1.9 ทำไปแล้วหลายคัน แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ถ่าย ก็วันนี้มาดู 1.9 บ้างอันนี้ลูกค้าคันที่ 4 แล้ว ก็มาดูงานเดิมๆเขาก่อน เดิมๆเขาเนี่ย แป๊บก็ประมาณ2 นิ้วครึ่ง ท่อพัก แป๊บ2 นิ้วครึ่งหมดเลย มันค่อนข้างจะโล่งไว้นะครับ 1.9 เนี่ย แล้วแคทอยู่ด้านบน ตอนนี้เราก็ใส่คอไปแทนแคทไปเรียบร้อยแล้ว ครับผม แล้วก็เดิน2 นิ้ว 2มีท่ออ่อน1ตัว ย้ายแคทลงล่าง ท่อใบพัด 1.9 นี่ก็จะเล็กกว่าพวกเครื่อง 3,000 นะครับผม แล้วก็ท่อพัก ตอนนี้ก็เดิน2 นิ้ว 2 แถมปลาย1ตัวครับผม ชุดนี้ก็อยู่ที่ 17,000 อัตราเร่งดีแน่นอน เงียบเหมือนเดิมนะครับไม่นั้นลูกค้าไม่เอาคันที่3ที่4มาทำหรอกครับ ก็ อันนี้ก็ลูกค้าที่ พวกที่ไปเดินมาแล้ว หรือไปแปลงท่อมาเนี่ยพวก 1.9 เนี่ย ยิ่งไปขยายใหญ่ยิ่งไม่วิ่งนะครับ แล้วยิ่งเปลี่ยนโบใหญ่4 4 5 5นี่ก็ยิ่งรอรอบนานนะครับผม มันต้องทำให้ถูกวิธีต้อง remap ต้องหาช่างเก่งๆทำด้วย แล้วก็มาเติมเรื่องท่อได้ มาเร่งฟังเสียงกันครับ เบิ้ลหน่อย คันนี้ก็จะไม่ดังมากแค่คางเบาๆ ลูกค้าบางท่านน่ะ ถามว่าฝากฟังเสียงหน่อยดังแค่ไหน งานที่นี่ส่วนใหญ่จะเน้นเงียบ โล่งเงียบวิ่งนะครับผม ก็ไม่ดังมาก เสียงของมันเนี่ย เจ้าของรถคนขับเนี่ยจะได้ยินคางเบาๆ ส่วนคนนั่งเนี่ยจะไม่บ่นเลยแล้วคือไม่ได้ยินเสียงเลย โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม